อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับ อ่าพี่ตุ้มสวัสดีครับหน่อยอ่าวันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับอืม วันนี้นะครับก็ พามาดูนะครับ อ่า เค อาร์ Victor ของช่างทีนนะครับหลังจากที่ ผ่านไปหลายวันแล้วนะครับก็มีน้องๆนะครับจากชลบุรีนะครับเจ้าเดิมนะครับบอกว่าพี่อัปเดตรถของช่างทีนให้หน่อยเพราะผมกำลังปั้นอยู่นะฮะ อ่ะตอนนี้ก็กำลังปั้นนะครับ มีพี่ใหญ่นะครับคือพี่ตูมนะครับสายปั้น เค อาร์ นะครับเจ้าตำรับเจ้าประจำนะฮะ อ่า นี่นะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับอีกคันหนึ่งนะครับวิกเตอร์ ของเจ้าหน้าที่นะครับคันนี้ไปประมูลมานะครับ จะเรียกได้ว่าขี่ กัน เต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับสำหรับสายคาวาซากิวิกเตอร์ เค อาร์ Serpico นะฮะตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมกัน อ่าตอนนี้ก็มาปั้นใหม่ อันนี้ตัดบูท นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเอามาใส่กับเจ้าโช้คของโซนิกนะครับแกนโช้คมันก็จะ เล็กกว่า แกนโช้คเดิมนะฮะ อันนี้ก็ใส่บูทนะครับผม นี่ บูทตัวนี้นะครับก็จะเท่ากับของแกนโช้คนะครับตัวนั้นนะฮะของโซนิก อ่า พี่ตูมก็กำลังตัดนะฮะ โช้คหลังติดตั้งเรียบร้อยนะครับวางตำแหน่งในการเชื่อม ใหม่นะฮะ เรียบร้อยดีนะครับเป็นของแกสซี่นี่ปรับระดับได้หลายระดับนะฮะ ยางหลังนะครับดุมหลังขึ้นซี่ เรียบร้อย อันนี้ลูกปืนยังไม่ได้จ่ายยังไม่ได้คิดเงินนะเนี่ย เนาะลูกปืนเนาะ ลูกปืนด้วยแล้วก็ อะไร ซีลวดด้วยโอ้หลายรายการนะนี่
คิดว่า
เออเดี๋ยวต้องไปเขียนบินไว้แล้วเนี่ยเพลาอีก
อีกบินทีเดียว แค่ทีมเราจะใส่สายพาน
เออใส่สายพานนะคันนี้ คันนี้จัดสายพานไปเลย
เชียร์ใส่สายพาน
เก็บไปเรื่อย
ง่ายๆนี่หน่อยเออเออเอออ่ะพยายามกดงี้ถ้ากดงี้มันจะมาถูกอันนี้
มันบี้
เออ
หงายขึ้นนะมันเสยขึ้น
เออเออเออนั่นแหละอ่ะ อ้าว
มีแรงไหมน่ะ ตอนค่ำกลางคืนอยากนอนไม่ยอมนอน
เออเออเออ อ่ะอ่าตัดบูทออกนะฮะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อันนี้โครงก็ทำสี เมื่อตอนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ โครงนี้สีรองพื้นกี่กระป๋องทีน สามกระป๋อง สีบรอนซ์กี่กระป๋อง
บอลสอง
บรอนซ์สองเคลือบสองใช่ไหม เคลือบสามกระป๋อง วันนั้นก็แดดจ้าๆเลยวันอาทิตย์
เคลือบเคลือบสามกระป๋องยิงให้สองกระป๋องอีกกระป๋องหนึ่งตัน
ใช่ ใช่ไหม
ไปวิ่งเข้าป่า
ไม่ไม่ยอมเขย่าใช่ไหม
เขย่าแล้วพี่เขย่าเขย่านานด้วยตอนนั้นอ่ะ
นี่
เลยมันไม่ออก
นี่เห็นไหมมันเลาะเอาดูดูมันเลาะเข้ามานี่ไงนี่ อ้าวก็เนี่ยบิดบิดนี้คลายนี้แล้วบิดบิดบิดเข้ามานี่หน่อย อ่ะตาล ตาลเอารถไปส่งเจ๊หน่อยเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมเอาไปส่ง ครับ ครับ ครับผม
ก็ให้แกสลับรถไปก่อน
อ่ะพี่ขี่คันนั้นไปก่อนเดี๋ยวตั้งทอนค่อยว่ากันเนาะ ครับผม
แต่ตาแล้วยังไม่ค่อยทำ
ตาลไปเอารถให้ก่อนตาล ยางหลังนะครับก็เป็นเจ็ดสิบครับเก้าสิบ สิบแปดนะฮะ ครับผม จ้า จ้าเอาเองก็ได้ ครับผม ครับ
ลูกค้าประจำ
ยางหน้า ครับผมยางหน้าก็เป็นหกสิบทับร้อยสิบเจ็ด หกสิบทับร้อยสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นลายวิงนะฮะ ลายวิง หกสิบทับร้อยสิบเจ็ดก็คือสองสองห้านั่นเองนะฮะ นี่แหละทีนนี่
ของเดิมผม
อ้าวเหรอ
อย่า
เอ๊
อย่า บัญชีเดียวเลย จะเอาเข้าบัญชีอย่างเดียวเลย พี่เอาของซื้อย่างได้ไหม
อ่ะทีนี้ก็มาแต่งนิดนึง เกียร์แต่งนิดนึง ระมัดระวังหน่อย
ไหนเนี่ย
ใส่แหวนคนละข้างมีแหวนไหม มันเป็นขึ้นไหม แหวนแหวนแหวนเนี่ย
เดี๋ยวต้อง
สั้นไปหรือเปล่า สั้นไหมตูม
ไม่สั้น
นี่เออพอดีเลย
แกใส่แหวนคนละข้างอยู่ไหม
เออ ก้าวหัวนั้นมาใส่วะทีน อันนั้นไม่ได้นี่
หัวเนี่ย
เออไม่อันนั้นมันเป็นยังไง
สั้น
นี่ แล้วหัวมันอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะในตุ้มไหนดู เออเอาหัวนั้นมาใส่เลยหัวเจดีมาใส่เลยเออ เออ เออ เนี่ยตุ้มเปล่าเลย
ได้ได้
ได้เพลาเบอร์เดียวกัน ใช้อ้วน
ไปล้างก่อน
เออล้างเกลียวก่อนไป
ทำไร
โอ้นี่ขาตังเด้นี่ขาตังเจ้าปอนปอนเด้นี่
มีมีมีแหวนนี้ได้ไหม ใหญ่ไปหรือเปล่า
ใหญ่ทำลงไว้เฉย
อ่ะก็ เริ่มจะ ดีขึ้นแล้วนะฮะอ่านี่ใส่บูทกลับงี้นี่ อ๋อ ใส่กลับงี้มันมันมันสวยกว่าเนาะมันจะได้ไม่ต้องอันนี้สูงเนาะ
มัน ถ้าเราใส่ปุ๊บมันจะสูงเลย
เออ
ดูเชิด
เออใช่ใช่
แต่จริงว่าจะกึ่งตัวนี้ด้วยซ้ำเพราะถ้ากึ่งตัวนี้ปุ๊บเอาน็อตเจาะปุ๊บจะเป็นคล้ายๆหมุนของ แซด เอ็กซ์
อ๋อมันจะลงมาเลยใช่ไหม
มันจะเป็นของของแต่ง
อ๋อ
แซด เอ็กซ์ ของ แซดเอ็กซ์
อ๋อ
มันจะมีน็อตแบบนี้เหมือนกันแต่มันจะเรียบติดนี้เลยก็มันจะมีน็อตเจาะ
เออ อ๋อเราเราเรากึ่งตัวนี้
ครับต้องกึ่ง
แล้วเจาะตัวนี้เราใส่น็อตตัวนี้เอาเลยอ๋อ
ใช่มันจะเป็นคล้ายๆแผงคอ แซด เอ็กซ์
อืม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 เออเออ อ่าก็นี่นะฮะ
ไอ้นี่มันน่าจะเป็นไอ้
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะ
ไอ้ที่เรียกอะไร เอส อาร์ เอ็กซ์ เลยน้อง
อันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ
เย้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 ซิ่งซิ่ง
ก็เดือนหนึ่ง
เฮ้ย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 อย่
อย่าขา
อ่
ามีสับเกียร์ด้วย
ดูขาดูขาดูขา
าจอมสับขา
ดูขาตรงนี้ด้วย
จอมสับขาจอมสับขา
ตอกรถแปดสองหัว
อันนี้เดือนหนึ่งได้เนาะสภาพนี้เนาะ
มาเรื่อยๆ
อ่าเรื่อยๆครับเดือนหนึ่งนะฮะ อันนี้ปีใหม่น่าจะแล้วเสร็จไหมทีน
น่าจะได้ขี่
เฮ้ยลืมไปนี่ยังไม่ได้จดปั๊ม <laughs> โอ้ไม่แต่ขโมยใส่เลยโอ
ไม่น่าเอามาออกมาเลย
้ยอม นี่ นี่นี่ลืมปั๊มลืมปั๊มลืมปั๊ม
งานไลฟ์สุดเลย แต่ปั๊มบนต้องที่
อ่าปั๊มบนข้างบนมีแบบเลนเดอร์อยู่ที่ร้านอีกอีกร้านหนึ่ง
แบบไหน
เป็นแบบเลนนะทินเนาะ ใส่แบบเลนเลย
อันนี้ตัดแล้วเอามาเชื่อมมัน
เอออันนี้เดี๋ยวพี่พี่ตูมจัดให้ ตอนนี้ใส่ก่อนข้างบนก่อนใส่ข้างบนดูก่อน
โอ้ยนี่เลย
บังโคลนใส่ของอะไร
โซนิก
ตัวนี้
โซนิกสีอะไรนี่จะทำสีอะไรนี่
ชมพู
ชมพู
ชมพูแก้ว
ชมพูมุกชมพูแก้ว
พูมุกเหลืองสวย
อ๋อเออว่าไงว่าตามกัน
ชมพูแก้วมันจะออกทึบผมดำไง ถ้าชมพูมุกมันจะออกสว่างสว่างมุกไง
เออ เออ โรงกลึงเตื้องตาคลีนะฮะ โรงกลึงเตื้องตาคลี นครสวรรค์
พี่เอาอะไรมาขัน
อ่ะก็
ล้างล้างเกลือก่อนล้างเกลือก่อน
ล้างล้างแล้วขันมา
อืม
รีวิวให้ดูแล้วนะครับสำหรับน้องๆทางชลบุรีนะครับบอกว่ากำลังสร้างเหมือนกันนะครับนะ ถ่ายรถช่างทีนมาให้ดูหน่อยถึงไหนแล้วรถผมตอนนี้ก็กำลังจะวางเครื่องว่างั้นนะฮะ แถวโน้นนะครับแถวชลบุรีนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามีแก๊งนะครับ เค อาร์ Victor Serpico กันนะฮะตอนนี้ อ่ะก็คลิปนี้นะครับก็มีมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะครับก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับ เค อาร์ ช่างทีนนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ แล้วเอามาโอน
เนี่ย
ยางหลังใหญ่หรือเล็กนี่ เล็กไปไหมพอดีเนาะพอดีเนาะ